การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้เป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วงเงิน สองล้านสามแสนแปดหมื่นล้านบาทนะครับเป็นวันที่สองเนื่องจากการอภิปรายส่วนใหญ่ยังมุ่งเน้นปัญหาอุทกภัยโดยเฉพาะงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรฟื้นฟูอุทกภัย หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทไว้ในงบกลางเนื่องจากเกรงว่าอาจมีปัญหาความโปร่งใสและประสิทธิภาพการบริหารจัดการงบประมาณโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีซึ่งได้รับมอบหมายให้ชี้แจงแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวว่างบฉุกเฉินเป็นงบที่ตั้งขึ้นในกรณีฉุกเฉินในอนาคตจึงไม่สามารถระบุรายละเอียดที่ชัดเจนได้ส่วนงบฟื้นฟูและเยียวยาปัญหาอุทกภัย หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทที่ไม่มีการระบุรายละเอียดเพราะว่ายังไม่ทราบความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อมีการใช้จ่ายก็สามารถตรวจสอบได้จากนั้นนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายถึงจังหวะที่จะต้องระบายน้ำและการบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาดจนทำให้เกิดปัญหาอุทกภัยขณะที่นายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลุกขึ้นชี้แจงกับสภาและยอมรับว่าได้สั่งชะลอน้ำเพื่อให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวจริง
นี่คือการเบี่ยงเบนการไหลของน้ำตามธรรมชาติท่านประธานครับ เราไม่ปล่อยให้น้ำเดินไปตามธรรมชาติของน้ำเรากักน้ำไว้ เมื่อเรากักน้ำไว้ไม่น้ำไหลไปตามธรรมชาติ น้ำก็ไหลออกสู่ทุ่ง
ผมไม่เถียงครับ ผมพูดจริง บอกให้กรมชลประทานเนี่ยประสานกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตดูสิชะลอน้ำลงมาหน่อยได้ไหมจากเขื่อนภูมิพลทำอย่างไรเราจะแบ่งเบาโหลดของแม่น้ำเจ้าพระยา เราคิดว่าทุ่งไหนที่เป็นแก้มลิงที่พี่น้องเกษตรกรเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำเข้าไปเก็บไว้ในทุ่ง ถามว่ารัฐบาลที่แล้วผมเป็นรัฐมนตรีผมทำอย่างนี้ไหมผมก็ทำอย่างนี้แหละครับที่ที่บอกให้ชะลอเพราะพี่น้องเขากำลังจะเกี่ยวข้าวทั้งทุ่ง ท่าวงทั้งทุ่งอะไรต่างๆเหล่านี้เขากำลังจะเกี่ยวข้าวเพราะฉะนั้นผมจึงบริหารจัดการในลักษณะนี้
ขณะที่สสรัฐบาลเห็นใจสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่รัฐบาลจำเป็นต้องปรับการจัดทำงบประมาณในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะปัญหาอุทกภัยและเห็นว่าการปรับลดงบประมาณกระทรวงต่างๆร้อยละสิบนำไปเยียวยาและฟื้นฟูอุทกภัยที่เกิดขึ้นซึ่งก็เชื่อว่าแผนแผนแปดยุทธศาสตร์รวมไปถึงห้าสิบแผนงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะเป็นส่วนสำคัญในการบริหารประเทศของรัฐบาลให้เกิดประสิทธิภาพได้ครับ